กลับเข้าสู่ช่วงของ Market Talk นะคะ ช่วงนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมมาชิมความกรอบความอร่อยของป๊อปคอร์นที่มีหลากหลายรสชาติ โดยพ่อค้าสุดหล่อของเราคุณกิติศักดิ์กิติพยัคฆ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้โห เป็นป๊อปคอร์นที่ดูแล้วหน้าตาดีงามมากคุณผู้ชม หรูหราอลังการน่าทานและเห็นบอกว่าข้างในเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่ป๊อปคอร์นด้วย
ครับ
มีผลไม้อยู่ข้างในด้วย
มีถั่วครับ
ค่ะ
ครับเราจะมี
มีหลากหลายรสชาติเลย
มีมีอ่าแบบซองนี่จะเป็นป๊อปคอร์นอย่างเดียว
ค่ะ
แต่ว่าแบบกระปุกเนี่ยจะมีถั่วสามอย่างก็คือ
ค่ะ อืม
อัลมอนด์แมคคาเดเมีย แล้วก็มะม่วงหิมพานต์
โอ้โหนะคะสาย
ครับผม
สายไหนที่บอกว่าอยากกินป๊อปคอร์นแบบไม่อยากรู้สึกผิด เลือกรสชาตินี้เลย เพราะว่า
ใช่ครับ
คุณจะได้ประโยชน์ของถั่วด้วย
ใช่ครับ
นะฮะอันไหนเอ่ยที่เป็นถั่วมาอัลมอนด์อันนี้นี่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 
อันนี้ครับพี่อันนี้ครับ
นี่แยกไม่ออกไหนถั่วไหนเม็ดคาเดเมียไหนไหนป๊อปคอร์นนะฮะ
สีใกล้เคียงกันครับ ครับ
น่าทานมากเลยตัวนี้นะคะ จุดเริ่มต้นของการมาทำป๊อปคอร์นนี่เป็นยังไงบ้างคะ
เอ่อจริงๆแล้วผมมีธุรกิจอีกบริษัทหนึ่งนะครับ แล้วบังเอิญว่าเอ่อภรรยาผมเนี่ยหลังจากที่ลูกผมเริ่มโตใช่ไหมครับเขาก็เริ่มอ่าหาอะไรทำและสิ่งที่เขาทำคือไปเรียนทำขนม
ค่ะ อืม ค่ะ
เรียนทำเบเกอรี่แล้วก็ไม่ได้ทำเพื่อทำเป็นธุรกิจแต่ทำเพื่อแจกปีใหม่
ค่ะ
นะครับพอทำแจกปีใหม่ปุ๊บเพื่อนที่ได้รับเนี่ยเขาบอกว่ามันอร่อยขอซื้อได้ไหม
ค่ะ
ก็เพื่อนก็ขอซื้อเอาไปแจกต่อเพื่อนอีกทีหนึ่งเพื่อนที่ได้รับแจกก็ขอซื้อต่อกันไปเรื่อยๆ
อ๋อ
จนต้องสร้างเป็นโรงงาน
ขึ้นมาเลย
ใช่ครับแล้วก็ผ่านไปได้ปีหนึ่งยอดธุรกิจก็แซงธุรกิจเดิมผมไปประมาณ สี่ห้า เท่าเลย
โอ้โห แสดงว่ามีวางขายไว้ทั่วราชอาณาจักรขายทั้งนอกและในอาณาจักรไหมคะเนี่ย
เอ่อตอนนี้มีส่งออกที่ประเทศฮ่องกงแล้วหนึ่งประเทศนะครับที่เป็นบิ๊กซียี่สิบสี่สาขาที่ประเทศฮ่องกง
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วก็เราขายหลักๆในเมืองไทยก็จะเป็นออนไลน์ไลฟ์สดผ่านช่องทาง TikTok
ค่ะ
นะครับแล้วก็ออนไลน์ทุกแพลตฟอร์มเลยครับ
ค่ะผลตอบรับจากประชาชนนอกจากเพื่อนฝูงที่ซื้อกันแบบปากต่อปากแล้ว
แล้วก็
ผลตอบรับเป็นอย่างไร
ดีเกินคาดครับแล้วก็
ดีเกินคาด
มันมันมีเรื่องที่ในในในคอมเมนต์ในในแพลตฟอร์มที่ออนไลน์ที่เราขายอยู่จะมีคอมเมนต์แบบเจ๋งๆเต็มไปหมดเลย
ค่ะ นี
สามารถเข้าไป่อ่านดูได้ครับ
นะคะอ่ะเพจ
นะ
Facebook อะไรคะ หรือว่า TikTok อะไรบอกช่องทางการติดต่อกันจะลองสั่งซื้อได้เลย
ครับผม พิมพ์คำว่าพิมพ์คำว่า Merkery Popcorn
ค่ะ
ทุกแพลตฟอร์มเลยครับ
Merkery Popcorn
ทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ได้เลยครับ
นะคะ ก็คือเปลี่ยนจากคำว่า Bakery เป็น M Merkery แทน
เมใช่เมเม Merkery M E R K E R Y
Merkery นะคะก็ลองทีนี้แสดงว่ามันต้องมีความพิเศษที่มีความแตกต่างจากป๊อปคอร์นสำเร็จรูปที่ยี่ห้อแบรนด์อื่นๆที่เรากินกันตาม
ครับ ครับผม
ร้าน ห้าบาท สิบบาท หรือร้านไหนสะดวกซื้อต่างๆเนี่ย
<laughs> แตกต่าง
มันมีความพิเศษหรือความแตกต่างจากสินค้าตลาดอื่นอย่างไรบ้างคะ
คือตอนที่ภรรยาผมเขาตั้งโจทย์ในการผลิตเนี่ยเขาบอกว่าเขาอยากทำของขวัญที่มันดีที่สุด
ค่ะ ค่ะ
ที่ไม่เหมือนในท้องตลาด
อืม
เพราะฉะนั้นโจทย์ในการทำคือเขาจะหาของที่ดีที่สุดวัตถุดิบที่ดีที่สุดในการเป็นส่วนผสม
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยออกมารสชาติค่อนข้างดีจากสูตรที่เขาเรียนมาเนี่ยเขาก็มาปรับประยุกต์ให้มันดีกว่าเดิม
นะคะ
ใช่ครับก็เลยออกมารสชาติค่อนข้างที่จะโดดเด่นแล้วเราก็ เราเราเห็นจาก rank ของของแพลตฟอร์มนะครับเราเราแซงหลายๆเจ้าขึ้นไป
ค่ะ
ขึ้นไปอยู่อันดับต้นๆเลยในระยะเวลาที่แค่ไม่นาน
อื ม นะคะ แสดงว่ารสชาติเนี่ย
ครับ
ไม่อยากจะบอกว่าอร่อยหรือไม่อร่อยฉีกกินเลยดีกว่านะคะ
ต้องลองครับ
อ่ะ แกะอันไหนดีคะ อันนี้แล้วกัน
<laughs> อันไหนก็ได้ครับ
อันนี้อันนี้ อันนี้ เอาเป็นกระปุกดีกว่า
อ่าได้ครับ
อ่ารสชาตินี้
อันนี้รส dark chocolate
อ่า ลองกิน
อันนี้รสคาราเมล
ลองกิน อ่า ลองลองรสนี้ดีกว่า
คาราเมลก่อนก็ได้
เพราะว่ารสนี้น่าจะแบบว่าคุณผู้ชมอยากจะบอกว่ามันอันไหนเป็นถั่ว อันไหนเป็นป๊อปคอร์น นี่เป็นการเปิดแบบว่าเก็บได้นานด้วยนะใช้ซีลอย่างแบบดีงามเลย
ได้นานครับ
เปิดแก๊กเลยนะคะ เปิดออกมาปุ๊บเป็นแบบนี้ ชิมเลย อันนี้ที่ฉันหยิบน่าจะเป็นหยิบป๊อปคอร์นนะไม่ใช่ถั่วนะ
ป๊อปคอร์นใช่ครับ
นี่เลยค่ะ ความกรอบนะคุณผู้ชม
อือหือ
อื ม
เสียงลั่นออกมาจากข้างนอก
หวาน หอม อร่อยแล้วคาราเมลฉ่ำมาก ไม่หวานมาก
ครับผม ครับมันคลุกทั่วครับผม
แต่อร่อย แต่อร่อยคุณผู้ชมมีความหอมเนยอ่ะ
ใช้เนยแท้ครับ
อื
ใช้เนยแท้
ม จุดเด่นอยู่ที่ความหอมของป๊อปคอร์นและความกรอบที่ ที่ตราตรึงอะคุณผู้ชมนี่บอกเลย
ครับครับ
รสชาตินี้ยังอร่อยเลย
ตึงใจแน่นอนครับขอให้เรา
ดึงใจซื้อซ้ำแน่นอนไม่แปลกอะไรที่บอกว่าทำไม เพื่อนภรรยาถึง สั่งกันต่อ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 ไปนะคะ
ครับครับ คือพอหลังจากปีใหม่ที่เราแจกเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ได้ขายมาตลอดไม่เคยได้หยุดเลยตั้งแต่วันนั้น
ค่ะหนึ่งปีผ่านไป
จนมีจน มีผ่านไปคือต้องต้องอ่าต้องมาตั้งโรงงานกัน
ทำเป็นโรงงานเองเลย
ใช่ตอนนี้มีอย.มีฮาลาลเรียบร้อยส่งออกได้เรียบร้อย
โอ้โห เก็บไปได้นานแค่ไหนคะ
หนึ่งปีครับ
หนึ่งปีคุณผู้ชมใครที่อยากทาน
สำหรับแบบซองนะครับได้ไปได้หนึ่งปี
มันคงไม่ถึงหนึ่งปีหรอกค่ะ มันคงจะหมดตั้งแต่ประมาณสักสิบนาที
<laughs> หนึ่งวันหนึ่งวันก็หมดแล้ว
สิบนาทีอ่ะเดี๋ยวมาชิมรสชาตินี้ต่อ
<laughs> ครับผม
อ่ารสชาตินี้เป็นรสช็อกโกแลตนะคะ
dark
นี่ dark เลย
dark chocolate เลยครับเข้มข้น
มันต้องมีความต่างจากจากที่อื่นแน่ ใช่ไหมคะ
ค่อนข้างต่างนะครับ
อืม dark chocolate นี่เลย เลือกวัตถุดิบมาใช้ยังไงบ้าง
ก็เราคัด ทุกอย่างเราก็จะคัดใช้ของดีหมดเลยตั้งแต่เราทำแจกใช่ไหมครับเราก็ใช้นโยบายเดิมก็คือของทุกอย่างที่เราใช้ต้องดีที่สุด
ค่ะ นะคะ
ครับเพื่อไม่ให้เสียชื่อ
นะคะ แค่ความหอมของช็อกโกแลตมีความเหมือนกลิ่นนมเลยอะ
มันก็
เหมือนกลิ่นนมเลยอะอืม
ใช่ครับ จะเป็นเนยแท้
อืม อันนี้ก็อร่อยคุณผู้ชม
ครับ
หวานน้อยกว่าแบบนี้ ถ้าใครบอกว่าอยากได้หวานน้อยเนี่ยให้เลือกช็อกโกแลต
ครับ
เขาอาจจะมีความขมอยู่
ใช่
แล้วมันเป็นความช็อกโกแลตที่แบบออกขมนิดๆอร่อยอะ
<laughs>
ไม่เหมือนช็อกโกแลต ไม่เหมือนช็อกโกแลตหวานๆอะมันเป็นช็อกโกแลตแบบ dark นิดนึงอะเอออร่อยอ่ะเข้มข้น
ครับครับเข้มข้น ใช้ใช้ช็อกโกแลตเข้มข้น
อืมแต่ถ้าว่าสุกแล้วเข้มข้น อร่อยมากคุณผู้ชมรสนี้ ใครไม่ชอบหวาน ทานเพลินเด็กทานได้รสนี้เลย
ครับผม
อืม นอกจากนี้มีขนมอื่นอีก
ก็จะมีอันนี้เป็นปังเนยหนึบครับ
ค่ะ
มีทั้งรสเนยกับรสช็อกโกแลตวันนี้ไม่มีรสช็อกโกแลตมามีแต่ปังเนยหนึบลองดูได้ครับ
อ่า ลองเดี๋ยวลองชิมรสเนย นะคะ ดิฉันก็คงจะต้องไปวิ่งรอบสวนลุมนะคะ ประมาณอีกแปดรอบนะคะ กินหมดกล่องนี้นะคะ
ต้องระวังนิดนึงครับ
<laughs> มันจะเพลินมากนะคะ
ครับบางคนถึงร้องไห้เลยครับ
มันจะเพลิน จริงเหรอคะ เพราะมันอร่อยจนหยุดไม่ได้
อร่อย อร่อยจนร้องไห้
อร่อยจริงๆ คุณผู้ชมแค่สองรสชาติผ่านไป คือการบรรจุภัณฑ์หีบห่อค่อนข้างค่อนข้างดีนะแกะยากนิดนึง นี่ แกะเลยค่ะ
ครับ
เนยหนึบเป็นเนยปังเนยหนึบ
ปังเรียกว่า ปังเนยหนึบ อันนี้ก็ค่อนข้างโดดเด่น
เนยหนึบ หน้าตาจะเป็นแบบนี้มันจะเป็นแบบกรอบนะนี่มีเนยหนึบอยู่ตรงกลาง
ครับ
นะคะ มันจะเป็นเนยหนึบหรือเนยกรอบเนี่ย
อ่าขนมปังกรอบแล้วก็เป็นเนยเนยหนึบ
อ๋อ ขนมปังกรอบแต่เนยมันหนึบนี่จะหนึบแค่ไหน ชิมดูเลยนะคะ อืม เนยจริงๆด้วยอ่ะ มันคือเนยคุณผู้ชม มันคือเนยแบบอธิบายไม่ถูกมันคือเนยเนย
เนยแท้ๆ
เนยที่คุณต้องสั่งกินเพราะคุณจะหยุดไม่ได้ ไม่หวานแต่ความกรอบคือดีทีมงานตอนนี้แบบว่า อือหือ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ทานครับถ้าทุกคนได้ทาน
ทีมงานเฉยๆข้าม ต้องมาต่อยมวยกับดิฉันสักสามยกแย่งกล่องนี้กันไปใครชนะนะคะเดี๋ยวมา
ครับ
ต้องตบตีกับดิฉันก่อนถึงจะได้กล่องนี้ไปอร่อยมากคุณผู้ชม
ใช่
คำนึง คำว่าเนยหนึบนี่ที่สุด ที่สุดนะคะ
ครับ
ไม่ต้องไปยงไปยิมกันแล้วนะคะถ้าทานตรงตรงนี้นะคะถือว่าแบบเป็นของหวานที่สามารถฮิวใจได้มากเวลาเราเป็นความทุกข์ใจเราอกหัก
ครับ
นะคะเราไลน์ไปผู้ชายไม่ตอบนะคะเราควรที่จะซื้อป๊อปคอร์นและก็ซื้อขนมปังเนยหนึบกินคุณผู้ชมคุณจะรู้สึกดีขึ้นมาทันทีเลย
มาชดเชย
จริงๆจริงๆรู้สึกดีขึ้นมาทันทีเลยจริงๆอกหักไลน์ไปผู้ชายไม่ตอบหรือว่าเอ่อ
ไม่ต้องสนใจ
หรือว่าทวงหนี้ไม่ได้นะคะหรือว่าไม่ถูกหวย
ครับ
นี่แหละค่ะสิ่งที่จะฮีลใจคุณผู้ชมได้สั่งเลยค่ะที่หมายเลขอะไรคะโทรศัพท์
เออสามารถขึ้นหน้าจอได้ไหมครับพอดีเป็นเป็นเป็นเบอร์โทรของทางทีมงานพอดีผมจำเบอร์ไม่ได้
ขึ้นได้เลยค่ะขึ้นหน้าจอได้เลย อ่า นะคะขึ้นหน้าจอให้ดูนิดนึงนะคะสำหรับสำหรับหมายเลขโทรศัพท์น่าจะอยู่ที่
อ่าฮะ
ศูนย์ หก สาม หนึ่งแปดเก้า
อ่าใช่ครับ
นะคะแปด แปด ห้า หนึ่งนะคะ
ครับผม
ศูนย์ หก สาม หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด ห้า หนึ่งคุณผู้ชมเนยหนึบจะเยียวยาทุกสิ่งป๊อปคอร์นมันจะทำให้เรารู้สึกดีขึ้นโทรสั่งกันมาได้เลยนะคะที่หมายเลขนี้หรือจะซื้อทางช่องทางออนไลน์ด้วย
ครับ ครับ ช่องทางออนไลน์ได้หมดครับทุกช่องทาง
อ่า ราคา ราคาเลยค่ะสำหรับการฮิวใจ healing แบบนี้
เอ่อสำหรับชนิดรวมถั่วนะครับตัวนี้
ค่ะ
ราคาหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทนะครับส่วนรสช็อกโกแลตตัวนี้ก็จะราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาท
ค่ะ ค่ะขนมปังเนยหนึบเหรอคะ
นะครับ ปังเนยหนึบอยู่ที่น่าจะประมาณ ประมาณแปดสิบเก้าไม่แน่ใจลองเข้าไปในในใน
อ่ะโปรโมชั่นวันนี้ราคาเขาบอกว่าให้รวมเลยนะคะซื้อสิบแถมสองราคา
ใช่
หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ ใช่ไหมคะหรือว่าจะซื้อเป็นกระปุกนะคะก็ได้เช่นเดียวกันสำหรับนะคะในเรื่องของป๊อปคอร์นรวมถั่วเนี่ยสี่ร้อยสี่สิบก็ลดราคาด้วยตามโปรโมชั่นที่ขึ้นหน้าจอเลยเดี๋ยวเราให้เลยแบบนี้แบบนี้ดูหรูหราอลังการ
ครับ ใช่ครับ อันนี้ ใช่ ครับเป็นเป็นของฝากครับ
เป็นของฝากในเทศกาลปีใหม่เป็นส่วนหนึ่งในกระเช้าได้นะคะแซมไปในผลไม้ได้ในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้นะคะมอบให้เป็นของฝากของขวัญสำหรับคนที่เรารักและสำหรับคนที่อกหักรักคุดทุกท่านนี่ให้ไปได้เลย
ครับผม ครับ ไปง้อแฟนก็ได้นะครับ
ไปง้อแฟนก็ได้แฟนจะดีดีเลยนะคะแต่ว่าแฟนอาจจะมีน้ำหนักขึ้นนิดนึงนะคะ
ใช่
<laughs> นิดนึงแต่ไม่เป็นไรเพื่อความสุข
มันมีจะมีมีชุดของขวัญด้วยครับชุดของขวัญที่อ่าเราเป็นเซตให้เลย
เป็นเซตเลย รับทำด้วย
เข้าเข้าไปดูใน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 เพจในไลน์สอบถามได้ครับมีโปรโมชั่นเยอะแยะไปหมดครับ
ในหน้าเพจ นะคะ ในหน้าเพจได้เลย นะคะ
ตอนนี้ปีใหม่
อ่ะ มันแอบเห็นอยู่ข้างล่างอันนี้อันนี้อีกอันหนึ่งขออนุญาตชิมได้ไหมอันนี้
ได้เลยครับ อันนี้เป็นปังกรอบ
อ๋อเป็นปังกรอบแล้วอันนั้นคงจะเป็นอ่า
อันนี้เป็นคอนเฟลก
คอนเฟกน่าจะเหมือนทั่วไปหรือว่าแตกต่างที่อื่น
คอนเฟลก
อ่า
ก็น่าดูภายนอกดูเหมือนทั่วไปแต่ว่าพอได้ชิมแล้วก็จะโดดเด่น
อีกแล้วเหรอคะอ่ะ
อีกแล้วครับ
โอ้โหดิฉันต้องไปจองคอร์สวิ่งมาราธอนนะคะที่ไหนมีจัดมาราธอนชวนดิฉันได้เลยนะคะตอนนี้ถ้ากินเหล่านี้
คนคนก็กิน ไปยิมมวยผมได้ครับ มียิมมวย
ให้ยิมมวยด้วยโอเคโอเคเดี๋ยวเราดูตรงนี้อ่ะ อืมเอาป๊อปคอร์นแล้วกันเห็นบอกว่าแปลกแปลกจากที่อื่นยังไงคะ
หอมครับตอนแรกอันดับแรก
เออจริงค่ะ เนยเนยเปิดปุ๊บกลิ่นเนยตีขึ้นมาเลยค่ะกลิ่นความหวานตีขึ้นมากลิ่นเบอร์รี่ด้วย
หอม ครับ
เนยเบอร์รี่ความหวานหอมเหมือนน้ำผึ้งนะคะ ลองชิมดูอันนี้เขาจะไม่เหนียวเป็นก้อนนะเขาจะมาเป็นชิ้นๆนี่
นะฮะทานเป็นเป็นคอนเฟลกตอนเช้ากับนมจืด
อืมคุณผู้ชม ดิฉันว่าดิฉันไม่เกินห้านาทีฉันจะหมดกระปุกนี้นะ <laughs> ไม่เกินห้านาทีคุณผู้ชมเพราะว่ารสชาติแบบนี้
ทานเล่นตอนดู Netflix ก็จะดีครับ
ยังไงก็ ต้องซื้อสักโหลหนึ่งอะค่ะถึงจะจบเรื่องอะค่ะ
เพลินเลย ครับ
ถ้าเกิดว่าดูแล้วแบบว่ากินหมดแล้วหนังยังไม่จบก่อนเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเสียอารมณ์ฉะนั้นต้องซื้อไปเยอะๆนะคะวันนี้
อือฮึ ค่อยๆกินครับ
ค่ะ อ่ะ อีกสักนิดนึงถ้าคุณผู้ชมชอบ
แล้วก็จะมีรสรสชีสก็มีครับ มีรสชีส
อืมอ่ะเดี๋ยวลองรสชีสดู
อ่ะลองได้เลยครับ
โอ้แสดงว่าแฟนเป็นคนทำขนมเก่งมากเลยนะไปเรียนมาเนี่ย
ก็ก็ก็มีหลักพื้นฐาน ที่ดีเนี่ยมันก็จะ ทำตัวไหนก็ก็ก็ดีครับ
อืมอ่ะลองรสนี้นะคะดิฉันวันนี้ทุ่มสุดทุ่มสุดตัวแล้วค่ะเนี่ยอืม
ยอมยอม ยอมวันหนึ่งครับ
รสชีสก็ยังมีความเค็มนิดนึงแต่แต่เค็มแบบอร่อยอ่ะมันไม่ได้เค็มแบบโดดนะคะมันจะแบบคือเรากินหวานมาแล้วไง
ครับ เค็มปลาแรมปลาแรมนะ
อืมพอเรากินหวานมาแล้วเรารู้สึกว่าอันนี้จะไม่หวาน
ครับ
แต่จะมีความเค็มความมันมีชีสที่หอมแล้วก็คลุกชีสได้ทุกชิ้นเลย
เป็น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 เชดเป็นเชดดาร์ชีสที่นำเข้าจากต่างประเทศ
อืม
ครับ
เด็กๆชอบ รสชาตินี้คือบอกเลยเด็กชอบมาก
ใช่ครับ
ควรซื้อเลยนะคะ
ผู้ใหญ่ก็ชอบเยอะครับ
ผู้ใหญ่ก็ชอบเลยแต่ผู้ใหญ่อาจจะไปแพ้พวกเนยหนึบ
อืม
ไปแพ้พวกป๊อปคอร์นที่มีถั่วอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่รสชาตินี้นะคะคุณผู้ชมฝาสีส้มแบบนี้
ใช่ใช่
ซื้อให้ลูกหลานทานได้เลยนะคะประโยชน์ของป๊อปคอร์นเนี่ยบางคนบอกว่าเอ๊ะมันเป็นอาหารที่แบบทำให้เราอ้วนไหมอะไรยังไงไหมอะไรอย่างเงี้ยที่จริงมันก็มีประโยชน์นะมันมี
ครับ เอ่อ คือตัวป๊อปคอร์นเองก็มันมีประโยชน์ของมันอยู่แล้วแต่ว่าก็ต้องบอกตามตรงว่ามันมันไม่
สารอาหารเยอะ ค่ะ
healthy ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่ามันจะมีน้ำตาลมีเนยเป็นส่วนผสมเน้นเรื่องของความสุขมากกว่าครับแต่ยังไงก็ต้องระมัดระวังออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอด้วย
ค่ะ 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 นะคะ นะคะหรือว่าถ้าเราทานตัวนี้ทานเยอะได้ไปทานผักเอาอ่าไปทานผักให้
นะครับ อย่าทานเยอะจนเกินไป
balance เอานะคะ
<laughs> ทานแต่พอดีครับ
ทานแต่พอดีนะคะแต่ซื้อไปฝากคนอื่นได้
อืม ใช่ครับซื้อฝาก
นะคะซื้อได้เลยนะคะสำหรับโปรโมชั่นวันนี้นะคะที่อยู่บนหน้าจอกับหมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ หก สาม หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด ห้า หนึ่ง เห็นบอกว่านะคะเป็นการช่วยชุมชนด้วยจะสร้างงานสร้างรายได้กับคนในชุมชนด้วย
ครับผม
นะคะในการเพื่อให้เขาได้มีงานทำ
ก็เรามีเราเราอ่าโรงงานก็มีคนละแวกนั้นเขาก็มาทำงานกับเราเขาก็รับคนพื้นใกล้ๆบ้าน
ทำโรงงานขึ้นมา ค่ะ ค่ะ
ก็ใกล้ๆโรงงานเขาก็มาใช่แล้วก็เราเราขายส่ง
เป็นการสร้างโอกาสด้วยนะคะ
ให้เขาไปทำตลาดขายต่อได้สร้างอาชีพได้ด้วย ก็มีคนซื้อไปขายหลายคนนะบางทีนักนักเรียนก็ไปขายเพื่อนๆที่โรงเรียนอะไรอย่างนี้นะครับ
อืม อ๋อ นะคะ
ก็มีหลายคน
ก็เรียกว่านะคะเป็นอีกหนึ่งโอกาสนะคะ นอกจากตัวเองจะเป็นแบรนด์ที่แข็งแรงแล้วยังเผยแผ่ โอกาสเหล่านี้ให้กับคนที่อยากสร้างอาชีพให้คนมีงานทำในชุมชนด้วยวันนี้คุณอุดหนุนนะคะสินค้าของทางป๊อปคอร์น
ครับผม
Merkery Popcorn แล้วเนี่ยคุณยังได้บุญอีกด้วยนะคะในการช่วยให้คนเหล่านั้นมีงานทำแล้วก็เด็กๆได้เอาไปเป็นแม่ค้าออนไลน์ขายต่ออีกด้วยนะคะสั่งกันได้เลยนะคะกับโปรโมชั่นสุดพิเศษนะคะที่หมายเลขโทรศัพท์ค่ะ
ครับ ครับ ใช่ครับ
ศูนย์ หก สาม หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด ห้า หนึ่ง อีกครั้งนะคะ ศูนย์ หก สาม นะคะหนึ่ง แปด เก้า แปด แปด ห้า หนึ่ง นะคะกับป๊อปคอร์นที่บอกว่าโอ้โหเมื่อกี้ฟังฟังพูดนึกว่าจะธรรมดาแต่ไม่ธรรมดารสชาติดีรสชาติอร่อยแถมซื้อแล้วยังได้บุญนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะของทางรายการขอบพระคุณสำหรับการนำสินค้าดีๆเนี่ยมาจัดจำหน่ายผ่านทางรายการมากๆเลยนะคะสำหรับคุณกิตติศักดิ์กิตติพยัคฆ์ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากที่เชิญมานะครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะนี่ก็คือทั้งหมดนะคะของรายการ Talk Together ประจำวันพฤหัสนี้นะคะอย่าลืมค่ะกลับมาเจอมาเจอแล้วก็ติดตามรายการได้ใหม่ในวันต่อๆไปวันนี้ลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ